สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะใส่หมูสับ นี่ นี่ไส้ปอเปี๊ยะผัดไว้แล้ว แผ่นปอเปี๊ยะที่จะห่อ แล้วก็มีไข่ เอาไว้ป้ายเวลาเราห่อ ไข่ไก่ เดี๋ยวเราจะลงมือห่อ วันนี้เราจะมา เราจะมาห่อ ปอเปี๊ยะกัน นี่ทำปอเปี๊ยะกิน วันนี้ทำปอเปี๊ยะ ห่อปอเปี๊ยะกัน ปอเปี๊ยะใส่หมูสับ ผัดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ไม่มีเวลา ห่อ วันนี้เราก็มาห่อ ใครไม่ใส่ผัก ไม่ใส่เนื้อสัตว์ก็ใส่แต่ผัก วุ้นเส้น กะหล่ำปี แครอท ถั่วงอก บางคนเขาก็ใส่ถั่วงอก แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ เราจะห่อ แล้วก็เก็บไว้ใส่ตู้แข็ง แช่แข็งไว้ ได้ ถ้าเรากินไม่ทันเราก็เก็บไว้ได้ แช่แข็ง ถ้าเราอยากกินเมื่อไหร่เราก็เอาออกมา ถ้าเรามีเวลาเราก็ห่อไว้ ไข่ติด อันเท่านี้ แล้วแต่จะใส่หมูใส่ไก่ อันนี้ใส่หมูสับ ห่ออันประมาณ แล้วแต่ใครจะห่อเล็กห่อใหญ่ มันมีหลายไซส์หลายขนาด ไอ้ที่ห่อ แล้วแต่ชอบ เอาที่ถูกใจ ใส่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ ถ้าเรากินไม่ทันแล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้แพ็คใส่ถุงไว้ เฉพาะถุงละห้าอันหกอันเฉพาะ แค่พอกิน แจกเพื่อน เพื่อนชอบพวกฝรั่งชอบปอเปี๊ยะ ทำให้เพื่อน คนเซาท์อเมริกา ติดใจ เราก็จะห่อลักษณะนี้ เราก็ เดี๋ยวเราก็จะทอด เสร็จแล้วเราก็จะทอดลง จ้ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันตอนทอด มา เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะมาทอด นี่ ทีละพัน มีขนาดนี้ น้ำมันปานกลาง เรามาทอดสัก พอ พอกินห้าอันหกอันพอแล้วพับใส่ถุง ใส่ถุงแช่ไว้แล้ว นี่ แล้วแพ็คใส่ถุงถุงละห้าอัน เข้าเข้า เข้าช่องแข็งไว้เลย เวลาเรากินแล้วออกมา ที่พอกิน เอาออกมาแค่พอกินนี่จะแจกเพื่อน ใส่หม้อทอดจะได้ไม่กระเด็นน้ำมันจะได้ ท่วมๆ ทอดให้เหลือง เดี๋ยวเราจะทอดให้เหลือง หลังจากที่เราทอดมาสักพักหนึ่งมันก็จะเหลือง เหลืองใช่ไหม แล้วแต่ใครชอบเหลืองมากเหลืองน้อย แต่ไม่ชอบให้มันเหลืองเหลืองทองอ่ะ จะได้กรอบๆแผ่นที่เราห่อมันจะกรอบ บางร้านที่เราไปกินบางทีเขาทอดยังไม่ทันเท่าไหร่ก็รีบเอาออกมายังเห็นขาวๆอยู่ ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบให้มันเหลืองๆหน่อย ถ้าเกิดเราออกไป แล้วเดี๋ยวมันจะเหลืองอีกหน่อยหนึ่ง สีมันจะเข้มขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง หลังจากน้ำมัน จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เราชอบ จะกรอบ อุ้ย ต้องระวังน้ำมันร้อนด้วยกระเด็น เดี๋ยวเราจะลองกัน
ที่เก็บเธอไว้ วิมานห้องรักเพพัง กลิ่นน้ำหอมจางจาง ที่หอมต่อลมหายใจ
วันที่เราต้องเดินแยกทาง ชีวิตหมดแล้วทุกอย่าง มืดมนหนทางก้าวไป
ฝังเธอไว้ในสุสานหัวใจ ชาตินี้คงไม่มีใคร จะแทนเธอได้อีกแล้ว
ฝังเธอไว้ในสุสานหัวใจ ชาตินี้คงไม่มีใคร จะแทนเธอได้อีกแล้ว